คุณเลือกที่จะเชื่อก่อนใช่ หรือคิดว่าใช่ก่อนเชื่อ เราอยากจะชวนให้คุณดูก่อนตัดสินใจ วิทยาตาสว่าง ซีซั่นสอง
เมื่อสองพี่น้องฟรีดเฟิร์นตื่นตระหนกกับ Forward Mail เกี่ยวกับอันตรายจากอาหารที่ทำจากเตาไมโครเวฟที่อ้างว่าเป็นอันตรายต่อสุขภาพ และถ้าใช้ต้มน้ำไม่ถูกวิธีจะทำให้เกิดระเบิดได้ กูรูตาสว่างเลยอธิบายให้เข้าใจว่าเตาไมโครเวฟไม่ทำให้เกิดการสูญเสียคุณค่าทางอาหาร และไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพแต่อย่างใด ส่วนถ้าต้มน้ำไม่ถูกวิธี จะทำให้เกิดระเบิดได้หรือที่เรียกว่าปรากฏการณ์ superheat นั่นเอง ซึ่งวันนี้จะมาสาธิตกัน พร้อมพิสูจน์ถ้าใช้วัสดุหรือภาชนะที่ไม่เหมาะสมกับเตาไมโครเวฟก็สามารถทำให้เกิดประกายไฟได้ค่ะ
อ่ะตอนนี้เราก็มาดูเรื่องของการเอาโลหะเข้าไมโครเวฟนะครับว่าจะยังไงให้เหมาะสมนะครับ
อืม
ถ้าโลหะที่เป็นผิวเรียบๆเนี่ยครับเข้าไปเนี่ยมันไม่ค่อยเกิดประกายไฟหรอก แต่ว่าถ้าเป็นอย่างที่แบบมีมียึกมีหยักมีแหลมๆเนี้ยครับอาจจะอันตรายได้นะครับ
ยุกยิก อ๋อ
เอาเลยครับเรามาลองดูใช้ภาชนะนี้ครับลองดูกันว่ามันจะเกิดประกายไฟหรือเปล่านะครับ
ว้าว
ค่ะ
ลองดูเลยครับ
เป็นอลูมิเนียมฟอยล์แต่ผิวเรียบๆนะครับ
อื
อ่า
ม
อืม
ผิวเรียบ
เป็นยังไง
ก็จะเห็นว่าผิดคาดนะครับ ตอนแรกก็จะคาดว่าต้องเกิดประกายไฟแป๊บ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 เหมือนที่เราเคยทำที่บ้านกันนะครับ แต่ก็จะเห็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ
โอ้ใช่
อ่า ทีนี้ลองเปลี่ยนดูครับ ลองใช้อย่างที่เป็นอลูมิเนียมฟอยล์แล้วก็มีการขยุมขยำต่างๆเนี่ยมันจะเกิดมี
มีหยักหยักอะไรอย่างนี้
มีหยักๆเยอะมาก ตรงนี้อาจจะเกิดการรวมของประจุไฟฟ้าได้ง่าย
ครับ
อ๋อค่ะ
กว่าภาชนะนี้มากนะครับ
อืมเหมือนฟ้าแลบโอ้โห
อุ้ย
ที่เห็นนี่เป็นพลาสมาครับ เป็นการ spark ของไฟฟ้าเกิดขึ้นครับ ถ้านานๆไปก็เกิดความร้อนขึ้นในเตา เตาก็เสียได้ครับ จะไม่ควรทำนานนะครับ
ทราบแล้วนะคะเราก็ต้องเลือกใช้วัสดุหรือภาชนะที่ถูกต้องเนาะมันจะได้ไม่เกิดประกายไฟแป๊บแป๊บแป๊บเหมือนเมื่อกี้นี้
จ้า จ้าอืม
ใช่ครับ
อืม
สวยเก่งฉลาดเลิศเลอโอเคเอาเอางี้เอางี้ไหนๆสวยแบบนี้แล้ววันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะจัดเต็มให้ชุดใหญ่เลยเพราะว่าใน
อ่าครับ
อะไร
ช่วงต่อไปเนี่ยอาจารย์จะมีการทดลองที่เรียกว่า superheat
อ่า
ซูเปอร์
แล้วมัน
ครับ
ฮีท
จะระเบิดบึ้มบึ้มบึ้ม <laughs> แล้วมันเหมาะกับแกแล้วจะจัดชุดใหญ่ให้แกเข้าไป close up ใกล้ๆเลย
บางทีเราไปต้มกาแฟกินเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเรา
อ่านี่ผมต้มบ่อยเลย
ไม่เอ่อไม่ได้ระวังนะครับ
อืม
เราใส่น้ำไปแล้วก็เอาใส่ไปในไมโครเวฟแล้วก็ต้ม
ครับผม
ค่ะ
ทิ้งไว้นานๆ เราคิดว่าร้อนนานๆแล้วน่าจะดีนะครับ
ใช
แล้วก็มาค่อยมาใส่ผงกาแฟทีหลังเนี่ยครับ
่ อ่า
มันจะเกิดภาวะ superheat ได้ มันเกิดความร้อนเกิดขึ้นภายในนะครับ แล้วความร้อนที่เกิดเนี่ยมันเลยจุดเดือดของมันอีกนะครับฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่ระวังจะอันตรายได้
ครับ
อ
แล้วก็มาลอืงดูอีกทีนะครับ
ม
อ่า
ลงใส่น้ำต้มไปนะครับ
เราตั้งไว้กี่นาทีดีอาจารย์
อันนี้ก็ประมาณสามนาทีครับ
สามนาทีเลยเหรออาจารย์
นะจริงๆประมาณสองนาทีก็เริ่มเห็นแล้วครับนะจริงๆ
อย่างนั้น
อ๋อ
แต่ว่าจริงๆเขาบอกว่าเราไม่ควรใช้ภาชนะนะครับที่มันเป็นผิวเรียบเกินไป
ครับ
ถ้าเป็นไปได้เราอาจจะใส่แท่งมาไม้จิ้มฟันหรือว่าแท่งพลาสติกเล็กๆลงไปด้วยจะช่วยกับมีการกวน
อ๋อ ใส่ในแก้วเหรอคะ
ครับไม่ไม่ให้เกิดการสะสมของความร้อนเกิดขึ้นในแก้วได้
สี่สามสองหนึ่ง
โอเคครับครบเวลานะครับอ่า
มาแล้วครับ superheat ลามาเลยมาเลย
ไม่ต้องให้เฟิร์นนั่งตรงนี้ด้วยล่ะ
เออ อ่า เอาละบับ เอ๊เห็นไหมบอกแล้วเอามานี่นี่นี่ถามอาจารย์เลยดีกว่าอาจารย์ครับทำไมมันถึงเกิดปฏิกิริยาพุ่งพรวดระเบิดระเบ้อแบบนี้
อย่างที่บอกครับว่านี่คือภาวะ
พุ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยอ่ะ
superheating นะครับเรา
อ๋
ครับ
ให้ความร้อนกับมันมากเกินไปแก้วก็มีความมันแล้วก็ไม่มีลักษณะของขรุขระอะไรให้มันเลยฉะนั้นมันเก็บความร้อนเอาไว้สูงเกินกว่าจุดเดือดมันอีกแต่ตอนแรกเนี่ยมันยังไม่
อ อืม
อืม
เดือดออกมานะครับเพราะว่ามันมี
อ๋อ
ค่ะ
แรงตึงผิวของน้ำอยู่แต่พอเราเอามาปุ๊บเนี่ยแล้วก็ใส่กาแฟเข้าไปคือการกระทบกระเทือนมีการกระตุ้นให้เกิดการลดแรงตึงผิวลงลดแรงตึงผิวลงความร้อนที่มีอยู่ก็เลยกลายเป็นว่ามันเดือดขึ้นมาทันหันเลย
อ๋อ มันก็เลยฟูขึ้นมาแบบนี้เลย
อย่างนั้นเลยครับเนี่ยเห็นไหมครับว่าอันต้รายมากฉะนั้นต่อไปต้มน้ำเนี่ยต้องระวังนะครับอย่าต้มนานเกินไปอย่างนี้นะครับ
โอ ย ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์เจตมากค่ะที่ทำให้เราตาสว่างค่ะเห็นไหมคะว่าสิ่งที่เห็นมันอาจจะไม่ใช่ต้องพิสูจน์กันว่าสิ่งที่ใช่นั่นคืออะไรก่อนที่จะเชื่อสิ่งนั้นค่ะ
ครับผมครับผม
ใช่แล้วครับสติมาปัญญาเกิดถ้าไม่อยากสติเตลิดต้องเปิดดูรายการวิทยาตาสว่าง
วิทยาตาสว่า ง
เย้เอามาลองลองลองใหม่ลองใหม่เอาหน้าเอาหน้าเฟิร์นเนี่ยสมมติเอาหน้าเฟิร์นยัดเข้าไปในนี้
นะ เออ superheat หน้าเลย
อ่ะลองดูลองเฮ้ยหน้าเรียบหน้าเลยนี่เอานี่เอานี่ใส่
ไม่เอา
ช็อตไฟช็อตไฟ
ในนี้
ทำไมชอบแกล้งน้องเนี้ย
ลองลองลองดูลองดูอันนี้เป็นเทคนิคหน้าเนียนมากเลย
เป็นพี่ด้วย